ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยจะต้องมีสิ่งที่กลัวกันบ้างแหละ อืม ไม่ว่าจะเป็นแมลงสาบหรือจิ้งจกหรือ อืม ผีหรือต่างๆ แต่ผมเป็นคนคนหนึ่งที่กลัว สัตว์ หรืออืมสิ่งมีชีวิตตัวเล็กๆน้อยๆเนี่ย อืม แต่สิ่งที่ผมกลัวก็คงจะเป็นเฉพาะ แมงมุมอะนะ แมงมุมกับตะขาบเนี่ย ผมอะไม่ไหวเลยจริงๆแบบไม่ไหวอะ เห็นแล้วแบบ <laughs> ไม่เอาไม่เอา นั่นแหละครับ ผม ก็น่าจะกลัว พวกแมงมุมหรือตะขาบแล้วนี่แหละอ่าฮะ ทำไมผมถึง ไม่ ชอบมันเหรอ ก็เพราะว่ามันมีหลายขา แบบผมไม่ชอบอะไรที่มันมีหลายขา <laughs> น่ากลัวจริงๆนะ <laughs> โอเค โอเค ผมอยากรู้นะว่าทุกคนกลัวอะไรกันบ้างอะ ช่วยบอกผมมาด้วย
But you already bought a ticket and there's no.